กระสือตาไฟ ดวงอาทิตย์ส่องแสงสีอ่อนกำลังเคลื่อนคล้อยลงต่ำทางทิศตะวันตก บอกให้รู้ว่าอีกไม่นาน เวลาค่ำมืดก็จะคืบคลานเข้ามา ครอบคลุมพื้นโลกให้อยู่ในความมืดมิด ยายสาย หญิงสูงวัยที่มีรูปร่างผอมแห้งอ่อนแอ กำลังสาละวนอยู่กับการหุงหาอาหารไว้รอลูกชาย ที่จะกลับเข้าบ้านในตอนเย็นใกล้ค่ำของทุกวัน และนี่คือหน้าที่อย่างเดียว ที่ทิดแก้วมอบหมายให้หญิงชราผู้เป็นแม่ทำ ซึ่งอันที่จริง เมื่อก่อนยายสายแกก็แข็งแรงดี ทุกๆวัน แกจะออกไปทำนาทำไร่กับตะเกียง พ่อของทิดแก้ว สามีคู่ทุกข์คู่ยากอยู่เป็นประจำ แต่แล้วเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา ความทุกข์โศกก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของยายสายอย่างไม่คาดคิด เมื่อตาเกียง พลาดท่าถูกงูพิษกัดตายคาทุ่งนาในช่วงค่ำคืนที่ออกไปหากบหาอึ่งอ่าง และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ยายสายเศร้าโศกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่นานโข จนร่างกายผายผอมอ่อนแอลงเรื่อยๆ และที่ยายสายยังมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันนี้ ก็คงเป็นเพราะทิดแก้ว ลูกชายคนเดียวของแกนั่นแหละ ที่คอยดูแลเอาใจใส่ จนทำให้ยายสายพอมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง และระยะหลังๆดูแกเริ่มดีขึ้น กลับมายิ้มแย้มพูดคุย กินข้าวกินปลาได้มากขึ้น แต่ทิดแก้วก็ไม่ยอมให้แม่ออกไปทำงานหนักเหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากทิดแก้วกลับเข้าบ้าน เขาก็รีบวางจอบวางเสียม แล้วรีบไปอาบน้ำอาบท่า และทาแป้งจนหอมฟุ้ง แล้วเดินมานั่งข้างๆผู้เป็นแม่ กลางชานบ้าน ที่มีสำรับกับข้าว วางรอท่าไว้แล้ว ท้องของทิดแก้วถึงกับร้องโกรกกลาก เมื่อมองเห็นข้าวร้อนๆ พร้อมกับไข่เจียวส่งกลิ่นหอมกลุ่น และผัดผักบุ้งท้องนาใส่หอมเจียว ซึ่งเป็นสูตรที่แม่ชอบและคุ้นลิ้น แม่จะพูดเสมอว่าผัดผักบุ้งมันต้องใส่หอมเจียวถึงจะอร่อย ซึ่งทิดแก้วก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร เพราะตั้งแต่เล็กจนโต เขาก็กินแค่ผัดผักบุ้งฝีมือแม่เท่านั้น และหลังจากกินข้าว จนอิ่มหนำสำราญแล้ว ทิดแก้วก็รับหน้าที่เก็บล้างถ้วยชามที่ใช้แล้ว ส่วนยายสายก็ยกสำรับกับข้าวที่ยังเหลือ เอาไปเก็บในครัว เพื่อจะเอามาอุ่นกินในตอนเช้า และนี่ก็คือความเรียบง่ายมัธยัสถ์ที่สองแม่ลูกใช้ในชีวิตประจำวัน แต่แล้วดูเหมือนความสงบราบรื่นที่มีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันกำลังจะหมดไป เมื่อไอ้ดำหมาที่พวกเขาเลี้ยงไว้ส่งเสียงเห่ากันโชคดังลั่น ทำเอาทิดแก้วที่ล้างถ้วยชามอยู่หลังบ้านต้องรีบวิ่งออกมาดูทั้งๆที่มือยังเปรอะเปื้อนไปด้วยฟองของน้ำยาล้างจานแล้วเพ่งมองฝ่าความสลัวลางไปในทิศทางที่ไอ้ดำกำลังจ้องเขม็งพร้อมกับส่งเสียงเห่าอย่างดุดัน ไอ้ดำ เห่าอะไรวะ ทิดแก้วส่งเสียงดุหมาพันธุ์ไทยตัวล่ำขนดำมะเมื่อมแล้วก้าวเท้าเดินเข้าไปหามันอย่างระมัดระวัง เพราะมองไม่เห็นสิ่งที่ไอ้ดำกำลังจ้องมอง พี่ พี่ไล่หมาให้หน่อย หมามันจ้องจะกัดฉันน่ะ เสียงแหบโหยร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากเงามืดหลังต้นมะขามเทศที่ทิดแก้วฟังดูแล้วไม่คุ้นหูเลย อ้าวใครน่ะ แล้วมาจากไหน มาทำไมมืดๆค่ำๆอย่าเพิ่งถามตอนนี้ได้ไหม หมามันจะเข้ามากัดคอฉันอยู่แล้วเนี่ย หญิงสาวตอบเสียงสั่นเทา ทิดแก้วจึงโบกไม้โบกมือไล่ตะเพิดไอ้ดำออกไป แล้วเอ่ยเรียกหญิงสาวให้ขึ้นมานั่งซะบนเรือน เพื่อหนีจากไอ้ดำที่เดินวนเวียนจดจ้องอย่างไม่ให้คลาดสายตา ซึ่งทิดแก้วก็รู้สึกแปลกใจ เพราะไอ้ดำไม่เคยมีอาการกระสับกระส่ายอย่างนี้มาก่อนเลย เอากินน้ำกินท่าก่อนนี่นางหนูมาจากไหนล่ะเนี่ย ไม่น่าจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแน่ๆ เพราะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ยายสายเอ่ยถาม หลังจากวางขันน้ำสะอาดสะอ้านลงตรงหน้าหญิงสาว ฉันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกจ้า พอดีฉันออกมาหาหน่อไม้แล้วก็ของป่ากับพวกเพื่อนๆน่ะ แล้วเกิดพลัดหลงกัน มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ ที่มัวแต่ก้มมองหาหน่อไม้เพลิน จนลืมสังเกตว่าเพื่อนๆไม่ได้ตามมา เงยหน้ามาอีกที ก็ไม่เห็นใครแล้ว ฉันเดินหาทางออกจนมืดค่ำ แล้วก็มาโผล่ตรงชายป่าโน่น หลังจากนั้นฉันก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอบ้านยายนี่แหละจ้า หญิงสาวตอบ แล้วยกขันน้ำขึ้นกระดกกินอย่างหิวกระหาย เอาเอาค่อยๆกิน เดี๋ยวก็สำลักหรอก นี่เองคงยังไม่ได้กินข้าวกินปลามาแน่ๆ เอางี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน แล้วคืนนี้เองก็นอนซะที่นี่แล้วกัน พรุ่งนี้เช้าข้าจะพาไปหาผู้ใหญ่ เผื่อเขาจะรู้จักหมู่บ้านของเอง ไอ้ยายน่ะไม่รู้หรอก วันๆไม่เคยออกไปไหน อยู่แต่บ้าน ว่าแต่แม่หนูชื่ออะไรล่ะ เรียกฉันว่ารำพึงก็ได้จ้ะ เออ ชื่อเพราะดี รอเดี๋ยวนะ ยายสายเอ่ย แล้วลุกขึ้นเดินไปยกกับข้าวที่เหลือ เอามาให้หญิงสาว ที่ทั้งสองแม่ลูก เพิ่งจะสังเกตเห็นว่า หน้าตาของเจ้าหล่อนนั้นสะสวยเกินกว่าสาวใดในหมู่บ้าน คิ้วสีเข้มโกงได้รูป ดวงตากลมโตดำขลับ ขนตายาวงอนงง จมูกเล็กๆ รับกับใบหน้าเรียวรูปไข่ ผมดกดำยาวสยายอ่อนนุ่ม พริ้วสวัยตามสายลมที่พัดโชยเอื่อยๆ ทำเอาทิดแก้วถึงกับจ้องมองไม่วางตาเลยทีเดียว และสาวรำพึงก็ดูมีท่าทีสนใจทิดแก้วเช่นกัน หลังจากที่หญิงสาวกินข้าวกินปลาอิ่มแล้ว ก็นั่งพูดคุยกันสักพัก พอให้ข้าวเรียงเม็ด ยายสายก็ไปหยิบเอาผ้าถุงกับเสื้อคอกระเช้าของแกที่มีสภาพใหม่ที่สุดมาส่งให้รำพึง เอาเสื้อนี่ผลัดเปลี่ยนไปก่อนแล้วกัน ถึงมันจะเก่า แล้วก็ใหญ่ไปสักหน่อย แต่น่าจะพอใส่ได้ ไป เดี๋ยวยายจะพาไปอาบน้ำ เราจะได้ขึ้นเรือนนอนกัน เดี๋ยวคืนนี้เองก็นอนในห้องกับยายแล้วกัน ยายสายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเต็มไปด้วยความปราณี แล้วถือไฟฉาย ลุกขึ้นเดินนำหน้าพาหญิงสาวลงเรือนไปทางหลังครัว ที่มีห้องน้ำเล็กๆโดยใช้ทางมะพร้าวขัดสานแบบง่ายๆซึ่งมองดูแล้วมันไม่น่าจะปิดบังสายตาจากคนข้างนอกได้เลยหากมีใครตั้งใจแอบดู แต่ด้วยวิถีชนบท ก็ไม่เคยมีใครมาแอบมองกันหรอก แต่ทว่า ยังไม่ทันที่รำพึงจะก้าวขาเข้าห้องน้ำไอ้ดำก็กระโดดผึงออกมาจากเงามืดใต้ถุนบ้านแล้วกระโดดใส่หญิงสาวอย่างดุร้าย โดยไม่ได้เปล่งเสียงเห่านำทางมาก่อนเลย มันทำเอารำพึงต้องรีบวิ่งหลบคมเขี้ยวขาววับของไอ้ดำเข้าไปแอบหลังยายสายอย่างรวดเร็ว เฮ้ยไปไอ้ดำ มึงเป็นบ้าอะไรวะ เข้ามาตั้งนานแล้ว มึงยังจะกัดอีกเหรอ แล้วนี่มันกัดโดนไหมล่ะนางหนู ยายสายเงื้อมือไล่ไอ้ดำแล้วหันมาถามรำพึงอย่างเป็นห่วง ไม่โดนจ้าแต่เกือบไปนะยาย โอ้ยตกใจหมดเลยทำไมมันดุจัง ยายก็แปลกใจอยู่ปกติถ้าคนแปลกหน้าเข้ามา มันก็จะหาวช่วงแรกๆเท่านั้น แล้วก็ไม่เคยมีท่าทีว่าจะกัดใครสักที เอาละมันไปแล้ว นางหนูเข้าไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวยายจะอยู่เป็นเพื่อน ยายสายพูด แล้วหันไปหาไม้เล็กๆมาไล่ตีไอ้ดำ ที่มันรีบวิ่งหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้ถุนบ้านที่มืดมิด โดยที่หญิงชราไม่ทันได้สังเกตสายตาของรำพึงที่จ้องมองเขม็งตามหลังไอ้ดำอย่างโกรธแค้น และหลังจากที่หญิงสาวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วยายสายก็พาขึ้นเรือนทันที เพราะกลัวไอ้ดำจะแอบเข้ามากัดทีเผลอ เพราะขนที่ดำสนิทของมัน กลืนเข้ากับความมืดมิด จนไม่สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล และเมื่อถึงเวลาอันสมควร ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน โดยทิดแก้วกางมุ้งตรงกลางชานบ้านในที่เคยนอนอยู่เป็นประจำส่วนยายสายกับรำพึงก็นอนในห้องด้วยกัน สายลมยามดึกพัดโชย แรงบ้างเบาบ้างอยู่เป็นระยะ จนชายมุ้งที่ถูกทับไว้กับเสื่อผืนเก่าๆกระพือหลุดปลิวออกมาแล้วสะบัดโดนร่างของทิดแก้วจนรู้สึกตัวตื่น เขาจึงต้องขยับลุกขึ้นมาจับชายมุ้งยัดเข้าใต้เสื่ออีกครั้ง แต่ทว่าขณะที่ทิดแก้วกำลังจะล้มตัวลงนอนพลันเขาก็ได้ยินเสียงไอ้ดำร้องลั่นอย่างเจ็บปวด เร็วเท่าความคิด ชายหนุ่มลุกพรวดถลาออกจากมุ้งอย่างรวดเร็วโดยไม่ลืมคว้าไฟฉายติดมือมาด้วย แล้วหันไปหยิบดาบรุ่นดึกดำบรรพ์ที่แขวนอยู่ข้างเสากลางบ้านแล้วเพ่นโผลลงเรือนด้วยความรีบเร่ง เพราะคิดว่าไอ้ดำอาจกำลังต่อสู้กับงูที่หลงเลื้อยเข้ามาเหมือนเช่นทุกครั้ง และทันทีที่เท้าทิดแก้วเหยียบถึงพื้น เสียงร้องของไอ้ดำก็เงียบหายไปเฉยๆด้วยความเป็นห่วงหมาที่เขาเลี้ยงไว้ทิดแก้วไม่รอช้า รีบเร่งสาวเท้าเข้าไปหาในทิศทางที่ได้ยินเสียงร้องทันทีพร้อมกับยื่นกระบอกไฟฉายไปข้างหน้าจนสุดแขน หวังให้แสงนวลจ้าสาดส่องสว่างไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณพระ ทิดแก้วถึงกับขนลุกซู่ตาเหลือกลานขาเกร็งแข็งทื่อ จนไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้เมื่อปลายแสงไฟกระทบเข้ากับใบหน้าเหี่ยวย่นที่มีดวงตาแดงกล่ำ เหมือนลูกไฟย่อมๆที่กำลังลุกโชน จนมองเห็นได้อย่างถนัดชัดเจนแม้อยู่ในความมืดมิด ผมเผ้าสีขาวยุ่งเหยิงเขี้ยวยาวโง้งโผล่ออกมาจากมุมปากทั้งสองข้าง ขยับเคี้ยวเครื่องในตับไตของไอ้ดำที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นอย่างเอร็ดอร่อย จนเลือดสดๆไหลเลอะเปรอะเปื้อนหยดย้อย และส่วนที่ควรเป็นลำตัว มันกลับเป็นไส้พวงใหญ่ ที่พันเกี่ยวกันจนยุ่งเหยิง และในตำแหน่งของหัวใจ มันมีแสงสีเขียวนวลสว่างวาบวาบอยู่เป็นระยะ กระสือ ทิดแก้ว ตะโกนสุดเสียง แล้วรีบตั้งสติ กระโดดกลับหลังหันทะยานขึ้นบ้านอย่างร้อนรน จะให้อยู่ช้าได้ยังไง ในเมื่ออีนางกระสือมันหันมาสนใจเขาโดยทิ้งเครื่องในตับไตไอ้ดำแล้วลอยวูบเข้ามาหาอย่างดุร้าย ทิดแก้วแหกปากลั่นแล้วเพ่นทะยานผลักดันประตูเข้าห้องที่แม่กับลำพึงนอนอยู่ทันทีหวังหาเพื่อนและที่พึ่ง แต่เขาก็ต้องแปลกใจ ในเมื่อเสียงร้องโหวกเวกอีกทั้งเสียงกระทืบเท้าวิ่งมันดังลั่นปานแผ่นดินสะเทือนแต่แม่ของเขายังคงนอนนิ่ง ซึ่งมันผิดวิสัยของแม่ ที่เป็นคนตื่นง่ายหูไว ทิดแก้วเริ่มใจคอไม่ดีเพราะจมูกของเขาได้กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งตลบอบอวนทั่วห้อง ทิดแก้วรีบตั้งสติอีกรอบพร้อมกับกลั้นอกกลั้นใจ รีบยกกระบอกไฟฉายด้วยมืออันสั่นเทา แล้วกลาดสาดส่องแสงไฟไปที่ร่างของแม่ทันที แต่แล้ว ทิดแก้วถึงกับแข้งขาสั่นระริก ล้มหวบลงนั่งกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง พร้อมกับตะเบงเสียงเรียกดังลั่น แม่ ร่างของยายสาย ที่นอนแน่นิ่งแข็งเกร็งอยู่บนเสื่อ หน้าตาบิดเบี้ยวเหยเก ปากอ้ากว้างเหมือนพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือในเฮือกสุดท้ายของลมหายใจ และตรงส่วนคอถูกกัดเป็นแผลเวอะหวะ เลือดไหลทะลักจนเสื่อเปียกชุ่ม ชิ้นเนื้อตรงส่วนท้องขาดรุ่งริ่ง เหมือนถูกกัดกระชากจากฟันที่เล็กๆนับครั้งไม่ถ้วน จนทำให้เกิดเป็นแผลขนาดใหญ่ ตับไตไส้พุงไหลทะลักออกมากองเรี่ยราดอยู่ข้างลำตัว ทิดแก้ว สายปลายแสงไฟฉายไปที่ร่างหญิงสาว ที่พวกเขาให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เพราะคิดว่านางอาจได้รับอันตรายเช่นเดียวกับแม่ของเขา แต่แล้ว ทิดแก้วก็ต้องตกใจสุดขีดจนแทบเป็นบ้า เมื่อไฟฉายกระทบเข้ากับร่างไร้หัวของรำพึงที่นอนเหยียดยาวอยู่บนเสื่อผืนใหม่ ที่ยายสายเพิ่งทอเสร็จแล้วเอามาปูให้เธอนอนด้วยความเอ็นดู และในขณะที่ทิดแก้วยังอยู่ในอาการช็อก คิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก พลัน ก็มีแสงไฟเขียวนวลสว่างวาบ พุ่งทะยานเข้ามาทางหน้าต่างอย่างรวดเร็ว แล้วแยกเขี้ยวจู่โจมเข้าหาทิดแก้วหมายเอาชีวิต ความหวาดกลัวที่ชายหนุ่มมีมันกลายเป็นความอาฆาตแค้นเพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าหญิงสาวที่ออกอุบายว่าหลงป่าแล้วเข้ามาขอความช่วยเหลือ เป็นกระสือร้ายที่มีดวงตาแดงกล่ำเหมือนลูกไฟ ซึ่งไอ้ดำก็พยายามตักเตือนและก็ปกป้องพวกเขาแล้ว แต่เขาเองกลับโง่เขลา ไม่คิดระแวงและสงสัยเลย ทิดแก้วขบกรามแน่นด้วยความแค้นแล้วขยับจับดาบในมือมั่น พอนางกระสือตาไฟเพ่นโผนเข้าใกล้ในระยะดาบฟาดถึง ทิดแก้วไม่รอช้า ตวัดดาบฟันใส่ช่วงลำคอ นางกระสือสุดแรงดาบที่ทำจากเหล็กกล้าฟันฉับเข้าเป้าหมายอย่างเหมาะเหม็งลำไส้ขาดสะบั้นล่วงหล่นลงพื้นส่วนหัวกลิ้งหลุนๆไปคนละทิศคนละทาง นางกระสือทรยศส่งเสียงหวีดร้องอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและเพียงชั่วอึดใจทุกอย่างก็สงบลง ซึ่งตอนนี้ก็มีเพียงเสียงร้องไห้เหมือนจะขาดใจตายของทิดแก้วเท่านั้น ที่คร่ำครวญแข่งกับเสียงกอไผ่ที่ขึ้นอยู่ข้างๆบ้าน เสียดสีกันเมื่อต้องลม เสียงดังออดแอด ออดแอด เหมือนมันกำลังเจ็บปวดคล้ายๆกัน หลังจากที่ทิดแก้ว บอกกล่าวเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ผู้ใหญ่ และชาวบ้านทุกคนฟังอย่างละเอียดแล้ว เขาก็จัดการพิธีกรรมทางศาสนาให้ยายสายอย่างเรียบง่าย และมอบร่างนางกระสือตาไฟให้สัปเหร่อประจำหมู่บ้านไปจัดการ และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทิดแก้วก็หันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์จวบจนสิ้นอายุไข และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ